<laughs> เรายังมีการละเล่นที่เรียกว่า trick or treat อีกด้วย
เออฉันว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ
ดีไหม
พวกเด็กๆอย่างเคนเนี่ยนะ ก็ควรจะไปเล่น trick or treat กันบ้าง ออกไปเดินตามบ้านแล้วไปเคาะประตู knock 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 แล้วก็บอกว่า trick or treat จะเลี้ยงขนมหรือจะให้หลอก
ใช่ ถ้าไม่ให้ลูกอมเรานะ ก็จะหลอกเลย
เอองั้น เราออกไปเล่นกันดีกว่านะครับรัชเชลไปมะ
ไป
ไปงั้นเดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะ เล่นไงอะรัชเชล
ก็เคาะประตูแล้วก็ค่อยพูดว่า trick or treat ไง
งั้นเราเคาะประตูเลยนะ Trick or treat
นี่ทำอะไรกันน่ะ บอกว่าให้ stay away from my friend ไง เห็นไหมเขากลัวจนเดินไม่ได้แล้ว
ว้าวสนุกจังเลยอะราเชลบ้านเธอสนุกมากเลยอะนี่ไม่อยากเชื่อเลยอะว่าบ้านเธออะจะแต่งตัวเป็นผีได้เหมือนมากเลยอะ <laughs> ประทับใจสุดๆเลย อุ้ยมันมากเลยรู้งี้นะมันเล่นทุกปีก็ดีเนอะ
นี่ ทำไมเด็กคนนั้นมันไม่กลัวเราเลยฮะมันน่าอับอายขายขี้หน้า It's embarrassing แล้วฉันจะไปพูดกับบรรพบุรุษยังไง
ราเชลบ้านเธอน่ารักตลกดีเนอะแต่ละคนดูเพี้ยนๆยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> เห็นแล้วนะ อดนึกถึงครอบครัวฉันไม่ได้เลยอะป่านเนี้ยคงนั่งทำกระเทยกันอยู่แน่เลยอะ
กระทง
อุ้ย ราเชลเธอเก่งมากเลยเธอรู้จักกระทงด้วยอะแล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าวันลอยกระทงอะเราทำรายการ We Float the กระทง Sometimes we ก็ลอยกระเทย
ไม่ได้ลอยกระเทยลอยอังคารเฉยๆลอยแต่กระทง
อังคารก็ไม่ลอย นี่
นี่ I want to float the กระทงอ่ะ สอนฉันทำกระทงบ้างสิ
โอเค I will teach you how to make a กระทงโอเค
โอเค
Wow yeah ว่าแต่ว่าบ้านเธอมีใบตอง banana leaves หรือเปล่าวะ
ไม่มีอ่ะ We don't have any banana leaves.
แล้วแม่อะ
นี่ บ้านเราไม่มีผีตองเหลืองเราไม่มีใบตอง
ไม่มีหรอจริงหรอแม่เธออยู่ในไหนอ่ะไม่ได้อยู่ในต้นกล้วยหรอ
ฉันไม่ใช่ผีตานี
อ๋อ นั่นไงฟักทอง
Hey boy, don't swear in my house.
I swear by the moon and the star in the sky.
I'll be there.
And I swear
โอ้ย เฮ้ย นี่ โอ้ไปให้ท้ายพวกนี้อีกนี่ฉันไม่ได้หมายถึง I swear เหมือนเพลงนี้ที่แปลว่าสาบานก็ได้ไหม
อ้าว
ฉันบอกว่า don't swear นะก็แปลว่าอย่ามาพูดหยาบคายเข้าใจไหมคือ ตะกี้เนี่ยนะ ฉันได้ยินแกเนี่ยนะ พูดคำหยาบคายในบ้านฉันใช่ไหมฮะ I heard you swore in my house ฮะ อะไร
เขาไม่ได้พูดคำหยาบสักหน่อย
อ้าว
Pumpkin มาภาษาไทยแปลว่าฟักทอง
อ๋อ sorry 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 sorry.
ไม่ข้างหลังไม่ต้อง sorry ก็ได้นะครับ ดีไหมเราเอาฟักทองนะ มาทำเป็นกระทง แล้วเราก็เอาฟักทองไปลอยด้วยเลย
Oh, it's beautiful. Oh.
Gorgeous.
Oh.
เขินจังเลยครับอยู่ดีก็มาชมเคนกันทำไมอะครับ
โอ้ยเขาหมายถึงกระทงครับไม่ใช่คุณ
ว่าแต่ว่ากระทงนี้ก็สวยนะครับจะไปลอยก็เสียดายอยากจะเก็บเอาไว้เองอะทำแกงบวชก็ได้นะครับ
โอ้ย
ลอยไปเถอะครับโอ้ยอย่าไปเสียดายมันเลยครับ <laughs> ว่าแต่รถเจ้านายเนี่ยโอ้โหนั่งสบายจริงๆเลยนะครับห้องโดยสารเนี่ยก็กว้างขวางแถมยังดีไซน์หรูสไตล์ยุโรป is European style นะ
Yeah, you like it? Yeah. Luxurious? Yeah. Comfortable? Yeah.
Yeah.
โอ้ยแหมผู้ฟังแกกันนั่งสบายจนฉันนึกว่าแกเนี่ยเป็นเจ้านายฉันอีกแล้วเนี่ย
นายนายนายนี่มันรถสำหรับครอบครัวเจ้านาย
ถูกต้อง Family car, family car.
ว่าแต่ว่าคุณแม่กับเรเชลทำไมไม่มาด้วยกันนะครับ
อ๋อ they went to look for some blood. เขาไปหาเลือดนะครับ
ฮะ
อ๋อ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 เปล่าครับเออคือเขาไปหาของกินนะครับเดี๋ยวจะไปเจอที่นู่นนะครับ
แล้วเราจะไปลอยกระทงกันที่ไหนอะครับ
อ๋อ we are going to the lake.
เล็กเหรอครับ
ครับ
เล็กแบบนี้เหรอครับ
ว้ายไม่ใช่ครับ โอ้โห เนี่ยผมหมายถึง lake ก็คือทะเลสาบ อันนี้มันคือ leg ขาครับ เอาไว้กินเวลาหิวอะครับ
เอาไว้เป็น snack ตอนดูหนัง
เอาไปรวมกันกินกับเลือดนะ
เลือดเลือด โอ้ย เฮ้ย ถึงแล้ว โอ้ย we're at the lake. We arrived at the lake. มาถึงทะเลสาบแล้วครับ โอ้ยไปครับ ลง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  get out.
ไปครับ
เฮ้ยเ
มาแล้ว
นี่แม่ you got the blood
Blood
you got the blood
เลือด blood เอา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ พ่อหมายถึงว่า bread ขนมปังอะ
อ๋อ
เคนไม่เป็นไรใช่ไหมไม่มีอะไรทำไม่มีใครทำอะไรเธอนะ
ไม่เห็นมีใครทำอะไรเคนเลยครับ
ดีแล้ว
ว่าแต่คนไทยลอยกระทงกันทำไมเหรอจ๊ะ
จริงๆก็อยากเอาแกไปลอยมากกว่า แต่กลัวพระแม่คงคาจะกลิ้วคือเราไปลอยกระทงเพื่อที่จะขอขมาพระแม่คงคาครับ
ใช่ครับ To pay respects to the water goddess on a full moon night อย่างนี้ไงครับ
Yes, we have to light the candle and incense sticks. จุดธูปแล้วก็จุดเทียนนะครับ แต่ว่าผิวพักทองมันอาจจะดูไม่ค่อยมันเราขอน้ำมันตรงนี้ก่อนนะครับ
ฉันไม่ได้ตายทั้งกลม ฉันเป็นซอมบี้
แม่พูดเล่นเรื่อยเลย นี่อย่างนี้นะครับ พอเราจุดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เตรียมลอยนะครับ แต่ก่อนลอยเนี่ยเราต้องอธิษฐานก่อนนะครับ Make a wish. พอเราอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลอย float it in the lake.
I want to suck.
จะซักผ้าเหรอครับ
เฮ้ยไม่ได้จะซักผ้า Suck his blood.
แม่ แม่ชอบจะดูดเลือดเพื่อนหนูอยู่เรื่อยเลยจนหนูอะไม่มีเพื่อนอยู่แล้วอะ Don't touch him.
ใช่ Don't touch him because he's not human anymore. เขาไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วอะครับ เขาเป็น werewolf.
Where is the wolf? Where is
โอ้ย นี่ นี่นี่ wolf เนี่ย ถ้า wolf เฉยๆมันแปลว่าหมาป่า
หมาป่า
แต่ werewolf เนี่ย ก็คือมนุษย์หมาป่า งั้นไงล่ะครับ
ตอนนี้ไม่ใช่ว่าเขา แต่เราเป็นมันน่ากลัวกว่าเราอีกว่ะ
ชีวิตหนูจะได้อยู่กับคนปกติบ้างไหมเนี่ย
อยากจะถามน้องนิดนึงว่าเออเคยไปเล่นฮาโลวีนอะไรแบบนี้ที่ต่างประเทศเปล่า
จริงๆ ไม่ได้เคยไปเล่นจริงจังแบบว่าไปเคาะประตูบ้านคนหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยทำขนาดนั้นแต่
มีไหมเธอ
อ๋อ
เคยเหมือนมีไปเที่ยวแล้วไปบังเอิญฮาโลวีนพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ไปไหนไปไหนคะน้อง
ไปลอนดอนก็จะมีถนนชื่อโซโหอะไรเงี้ยเขาก็จะแต่งตัวเราก็
อ่า
สนุก
แบบแต่งบ้าง ไปเดินเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
สนุกดี
ทุกคนเขาก็แต่งกันเนาะแล้วก็เต็มที่เนาะ
ทุกคนเขาก็แต่งกันเต็มที่แล้วเขาเป็นผีแบบไหนเขาก็จะ character แบบนั้น
ใช่เขาจะเหมือนแบบเฮ้ย
อินอิน
นะ
ซึ่งแน่นอนครับวันนี้คุณเจนทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ได้อยู่แล้ว แล้ววัฒนธรรมก็โชคดีก็ได้เห็นอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าทุก
เจ๋งจริง
ครับ
วันนี้โลกเราเนี่ยนะครับอย่างเช่นบ้านเราก็ได้เจอทั้งวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมฝรั่ง
ฮะ
ค่ะ
เทศกาลฝรั่ง แล้วก็แน่นอนครับภาษาอังกฤษกันด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็รับเทศกาลเข้ามาเยอะกรุณารับภาษาเขาบ้าง เราจะช่วยคุณด้วยรายการของเรานะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเจนสุดามากๆเลยครับขอบคุณ
ยินดีค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ